อ่าเดี๋ยวนะครับกล่องมือตรง อ่าสวัสดีครับโอ้ผมนิรัตน์ ปัชชลีนะครับนะหรือ ซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะหรือช่อง YouTube อ่าสองช่องนะครับนะ อ่าซายคาเล็คคอร์ดวงเล็บช่องสองกับช่อง YouTube ซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะ ทั้งสองช่องนะฝากกดติดตามนะครับนะหรือทางเพจกับซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะหรือทาง Facebook กันนิรัตน์ ปัชชลีนะครับนะ มื้อนี้สิมาเล่นเพลง อ่าเขียนเองแต่งเองนะครับนะคิดฮอดคนไกลนะครับนะแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับนะ ชื่อเพลงอาจจะไป อ่า เหมือนกับอ่าชื่อเพลงของศิลปินเพิ่นโด่งดังนะครับนะ แต่มันคนละเนื้อหานะครับนะลองฟังผมก่อนนะครับนะคิดฮอดคนไกล คนละเนื้อหากันนะครับ เจ้าอยู่ตรงนั้น เป็นจั่งใดสำบายดีบ่ ก็คิดฮอดละน้อ คิดฮอดคนอยู่ทางนั้น เจ้าอยู่ตรงนั้น เจ้าอยู่ทางนั้น อ้ายอยากถามคนไกล ในใจมีไผละบ่ ถ้ายังบ่มี ฟ้าวขึ้นมาไวๆอ้ายยังท่าอยู่เด้อ อยู่เด้อน้องลา กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ ตั้งแต่จากอ้ายไป อ้ายยังท่ายังคอย เจ้าอยู่ตรงเดี๋ยวครับกล่องผมตัดหรือเปล่าเพราะผมไม่มีมือกล่องเอามานี่ โอ้ยังนะครับนะ เจ้าอยู่ตรงนั้น เจ้าอยู่ทางนั้น อ้ายอยากถามคนไกล ในใจมีไผละบ่ ถ้ายังบ่มี ฟ้าวขึ้นมา ไวๆอ้ายยังท่าอยู่เด้อ อยู่เด้อน้องลา กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ ตั้งแต่จากอ้ายไป อ้าย ยังท่ายังคอย โอ้ยอ้ายอยากถามคนไกลเป็นจั่งใดสำบายดีบ่น้อ สำบายดีบ่น้อ ก็คิดฮอดละน้อ ก็ฮักละน้อก็คิดฮอดละน้อ ก็ฮักละน้อตั้งแต่จากอ้ายไป อ้ายยังท่ายังคอย คันยังบ่มีไผใน ใจ อ้ายยังท่าอยู่เด้อ ก็เขียนเองแต่งเองนะครับนะเพลงคิดฮอดคนไกลนะครับนะ ผู้ใดอยากติดต่อมาหาผมโดยตรงกับที่ อี เอ ดี เอ็น ยู สามสี่ กับ อี เอ ดี เอ็น ยู สามสาม นะครับนะหรือเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกสองเก้าเจ็ดสี่สาม นะครับนะหรือเบอร์อีกเบอร์หนึ่งกับ ศูนย์แปดสามห้าหนึ่งสองศูนย์สี่เก้าห้า นะครับนะก็ติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะครับนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ